ายหญิงครับ น้องใบไม้ลูกบางหลวง รับบทบาทเป็นพระอัครชายาสายพิรุณ กษัตริย์สิงห์น้อยมีมเหสีสองคนนะครับ ฝ่ายขวาให้นามว่าพิกุล ฝ่ายซ้ายให้นามว่าสายพิรุณ เร่ริษยารับใช้ท่านผู้ชมต่อไป แสดงไว้ทันใจท่านผู้ชมเลยนะครับ
เหลี่ยมเลวร้ายน้ำสายพิรุณ เกียรติอีพิกุล เต็มเกิน ต้องฝืนเลิงรา ทำหน้าละลืน มันยิ้มไม่ชื่อเชชัย ว่าหักอารมณ์ ว่าข่มอุรา พอเกียรติขี้หน้ามันนัก ยามผัวอิงแอบอกแทบกะอักพอผัวเขารักหลงไหล เหมือนเสือติดจัน ทุกวันฉันเจ็บ เหมือนน้ำมันเหน็บ ฟังใน กินน้ำใต้ศอกใครเขาบอกสบาย สายพี่รุน เป็นพระมเหสี แต่เป็นได้แค่ฝ่ายซ้าย สักวันหนึ่ง จะต้องกำจัดฝ่ายฟ้าอีพิกุลออกจากพระนครให้ได้ หวั่นใจ พระสวามีออกทำศึกทำสงครามป่านชนี้จะเป็นยังไงบ้าง
กลับมา หาเมียหาเมียเพราะคิดมาก เพราะตอนนี้ เกิดอุปสรรค ของพี่ หัน
พระสวามีเพคะ
มา มองหน้า มองหน้า เมียนี้ สายพิรุณ เจ้าคนดี ตอนนี้พี่ เจ็บใจ
พระสวามีเพคะ เป็นสาเหตุอะไรกันเล่า พระสวามีออกไปทำศึกทำสงคราม แต่กลับมาเอาน้ำหูน้ำหามาให้กับผู้เป็นเมีย
สายพิรุณ เจ้าตั้งใจฟังพี่ดี พี่ยกกองทัพไป ปราบอริราชศัตรู เพราะมันหมายที่จะแผ่ด้วยแสนยานุภาพ แต่แล้ว พี่สู้มันไม่ได้ พี่ได้รับความพ่ายแพ้กลับมา
ก็หม่อมฉันรู้อยู่แล้วแหละเพคะ ว่าการทำศึกทำสงครามในครั้งนี้ แผ่นดินของเสด็จพี่ต้องพ่ายแพ้อยู่แล้ว
เจ้ารู้เหรอ
ก่อนที่เสด็จพี่จะไปทำศึกทำสงคราม กับองค์กษัตริย์พิษณุราช ก็หม่อมฉันให้โหรหลวงทำนาย ว่าศึกครั้งนี้จะเป็นยังไง โหรหลวงทำนายทายทักเอาไว้ว่า ออกไปยังไงก็พ่ายแพ้ เพราะว่าแผ่นดินเรา มีสิ่งของที่กาลีบ้านกาลีเมือง
เจ้ารู้แล้วทำไมเจ้าไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกสิ่งนั้นคือสิ่งใดกัน
ถ้าเจ้าพี่อยากรู้ก้าหม่อมฉันจะบอกให้ฟังก็ได้ มันมีเด็กกาลีบ้านกาลีเมืองก็คือพระราชธิดาของพี่กุลกับเสด็จพี่ไงเพคะ
นี่เจ้าพูดเรื่องจริงใช่ไหม
ก้าหม่อมฉันพูดเรื่องจริง เสด็จพี่ลองไต่ตอง ลองคิดก็แล้วกันเพคะ สิ่งที่ก้าหม่อมฉันตัดให้เสด็จพี่ฟัง มันคือความจริง เด็กคนเดียว ถึงจะเป็นสายเลือดของเสด็จพี่ แต่ทำให้ราษฎรน้อยใหญ่ต้องล้มตาย เสด็จพี่ลองคิดเอาก็แล้วกัน เสด็จพี่เป็นถึงพระมหากษัตริย์
สายพิรุณ ถ้าเกิดเป็นความจริงอย่างที่เจ้าว่าอย่างนั้นก็ เด็กคนเดียว กับบ้านเมืองและประชาราษฎร์ทั้งแผ่นดินพี่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จจงได้
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
ถึงแม้จะเป็นองค์พระราชธิดา แต่หาทางแก้ได้ไม่เข้าแผนของสายพิรุณครับ
ต้องไปบอกพี่กุล แม่เนื้อนุ่น เมียแก้วไปปรึกษานางแล้วทำเลย ไม่มัวช้า ข้าจะไม่เฉย จะไป เฉลยไม่ต้องลุ้น ชีวิตลูกต้องถวาย ไรแวว ต้องไปบอกเมียแก้วพี่กุล